อุ้ย
พี่พี่ไม่บอกเป็นคำพูดแต่พี่บอกเป็นเสียงเพลงได้ไหมเดี๋ยวกุสุมาฟังเนี่ยกุสุมาจะรู้เลยนะว่าพี่หมายถึงใคร
อุ้ย
ได้ได้ได้จ้ะ
หมายถึงสุกัญญาหรือเปล่า
ชื่อสุกัญญาด้วย
เอาก็กุสุมาไงก็สุกัญญาไง
ฟังเพลงแล้วกันแล้วก็ดูว่าเพลงนี้จะหมายถึงใครนะ
จ้ะ
อยากบอกให้รู้ ในคำว่า รัก
เกี่ยวเลยไหมเกี่ยวไหม
อยากบอกยิ่งนะ
ไม่ได้บอก
แต่ใจ ไม่กล้า
มังรายอยู่ไหน
จ๋าแม่จ๋า แม่มังลายอยู่หลังบ้านเดี๋ยวมังลายรีบไปจ้า โอ้โห
ทำงานค้างไว้เหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่ยังไม่เสร็จงานตอนนี้พี่ว่าเพลงช้าเนี่ยไม่ได้ผลแล้วไม่ทันแน่เดี๋ยวฟังเพลงเร็วเลยแล้วกันนะ
เพลงเร็ว
หัวใจอายร้องดังว่าโดดีโดดีโดดีโดเอาแล้วต้องลงโตลงตรงเต้นโดดีโดไม่เห็นหน้าหมด
ไอ้มังราย
จ๋าแม่จ๋า
พบกับคุณวันนิสานะครับ